สวัสดีครับผมวันนี้มาอีกแล้วนะครับอีกหนึ่งคลิปหนึ่งงานหนึ่งเคสนะครับกับงานแก้ไขปัญหา ระบบเกียร์นะคันนี้ เป็นเกียร์ Power Shift นะ เป็นปัญหานะ คันนี้มาตรวจสอบกับเราเบื้องต้นนะครับคือ เราจับคอมไปนะ เราแจ้ง FC ว่า กล่องเป็นปัญหานะครับกล่องเกียร์เป็นปัญหา คันนี้ เขาอยู่ใน ระยะ warranty ของ ศูนย์บริการนะเราให้เข้าศูนย์บริการก่อนนะครับแล้วก็ ไปเคลมกล่องนะครับ ประเด็นคือพอไปเคลมกล่อง FC ว่า มันเป็นข้างในเกียร์นะฮะ ศูนย์บริการเลยจัดการนะทำการ ยกเกียร์ลงมานะ ยกเกียร์ลงมานะศูนย์บริการแห่งหนึ่งนะครับยกเกียร์ลงมาแล้วก็ เขาเรียก ประเมินค่าซ่อมนะความเสียหายของเกียร์ลูกนี้นะไปดูกันนะครับว่าเขายกมา แล้วสไลด์มาหาเรานะ มัน เป็นยังไงนะไปดูฮะว่ารื้อมาแบบไหนนะครับ อันนี้ยกเกียร์ลงมาแล้วนะสไลด์มาถึงอู่นะ นี่นะเดี๋ยวเราจะนำคันนี้นะ ขึ้นไปที่ลิฟต์นะ แล้วก็เช็คความเสียหายว่ามีอะไรบ้างนะไปดูเบื้องต้นก่อนหน้าตานะ ของเกียร์ที่มานะครับมาดูเบื้องต้นสภาพ ที่ยกมานะประมาณนี้นะ ใส่ลังมาเลยนะครับ นี่นะ นี่กล่อง PCM ที่เราแจ้งไปว่าเป็นปัญหานะครับ นะเดี๋ยวค่อยดูกันอีกทีหนึ่งนะครับ ส่วนในศูนย์บริการนะที่แจ้งกับ FC ของเราว่ามีอะไรพังเสียหายก็จะมีหนึ่งเลย ลูกปืนนะครับ อันนี้ก็เปลี่ยนแน่นอนนะสภาพ มีคราบสนิมนะแล้วเวลาหมุนก็ฝืดๆนะครับ แล้วก็ก้ามปู AB นะ ที่ยกมานะครับ ตายหมดเลยนะไม่กระดุกกระดิกเลยนะครับ ตายแล้วนะ ใช้ไม่ได้แล้วนะ นี่นะ แล้วก็ชุดคลัตช์ นะครับ ติดนะ นี่นะครับ ติดหมดเลยหมุนไม่ค่อยไปนะถ้าหมุนไม่ไปอย่างเงี้ยแสดงว่าเสียนะครับ ก็ คันนี้เดี๋ยวเราจะประกอบภายในเกียร์นะ ภายในเกียร์กลับเข้าไปนะฮะในเกียร์ลูกนี้นะทำไมต้องเปิดฝาหลังออกมาดูนะสังเกตนะผมพูดหลายคลิปแล้วนะครับว่า ใน EcoSport นั้นก็จะมี จุดอ่อนอยู่ตรงนึงนะฮะ ตรงนี้นะ คือบูช นะ บูชก้ามปูที่เสียบลงไปนะครับ ตำแหน่งหรือ center ของเขาเพี้ยนไม่ได้นะถ้าเพี้ยนเขาจะโปรแกรมไม่ผ่าน กล่องก็จะเป็นปัญหานะฮะเขาเลยเลือกมาดูนะ ศูนย์บริการเลือกมาดูนะสรุปว่ามันไม่แตกนะครับ ตัวนี้แตกปุ๊บ เป็นปัญหาเลยนะเกียร์ ใส่ไม่ได้หรือว่าวิ่งไม่ออก เป็นไปได้นะครับ แต่นี้อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์นะก็จะประกอบ เกียร์ลูกนี้กลับเข้าไปนะครับ นี่ทีมงานเรา รื้อ ออกเป็นชิ้นๆเขารื้อมาแล้วนะครับเราล้างอย่างเดียวนะครับ <laughs> เขารื้อมาแล้วเราล้างอย่างเดียวล้างทำความสะอาดนะครับ ดูชิ้นส่วนอะไรต่างๆนะใน เกียร์ลูกนี้นะฮะ หลักๆเลยก้ามปูลูกปืนกดคลัตช์นะแล้วก็ชุดคลัตช์นะที่เราจะเปลี่ยนนะครับ นี่เราออกมาเรียงให้เห็นภาพนะครับที่เขารื้อออกมานะฮะ ว่าครบไหมนะฮะก่อนที่จะประกอบเข้าไปนะครับผม เอา ไปต่อทีมงานเราประกอบเข้าไปแล้วนะครับ เกียร์นะกาวนะเศษกาวเห็นไหม รอยทากาวประกอบเข้าไปแล้ว เหลืออย่างเดียว โปรแกรมนะแล้วดูว่ากล่องใบนี้นะ ที่ติดรถนะจะใช้ได้ไหมนะครับเดี๋ยวทดลองนะครับ กล่อง TCM นะครับ ทำไมงานถึงเสร็จเร็วนะดูนะฮะ รถคันเดียวกี่คนนะเนี่ย4 คน 5 คน
เดี๋ยวกล่องเดี๋ยว
มาตอนเที่ยงนะมาถึงนะตอนเย็น ประกอบเสร็จแล้วนะเนี่ยเดี๋ยวนิดเดียวนะครับ นี่น้ำมันเกียร์เราระดับโลกนะครับ เบอร์ที่ใช้คือ 75W นะสังเคราะห์ 100% นะครับผม อันนี้ใช้กับเกียร์พวก ดูโอคัตหรือว่าพวกเกียร์ Power Shift นะฮะ 75W นะครับ เอาน้ำมันเกียร์ เติมเรียบร้อยนะครับคันนี้ สตาร์ทเครื่องแล้วนะกำลัง ทำการ รีเซ็ตโปรแกรมนะ อยู่นะครับ เอา มีไฟโชว์นะคันนี้ คุยกับ FC แล้วนะเรื่องกล่องนะครับ คุยไปแล้วนะว่ากล่อง ต้องทำเคลมนะที่ศูนย์บริการนะครับ ปัญหานี้จะยังอยู่หรือไม่นะครับ รอลุ้นครับรอลุ้นนะ
บี บี
เดี๋ยวให้ทีมงานเราโปรแกรมก่อนนะครับ รอลุ้นรอลุ้นนะ เดี๋ยวก็เยี่ยนได้แล้วออกไปวิ่งทดสอบกันนะครับ คันนี้ เอา กล่อง นะ คันนี้เดี๋ยวให้ FC ไปดำเนินการต่อนะครับเราใส่กล่อง ที่ ของเรามีอยู่ใส่ให้ไปก่อนนะครับเดี๋ยวออกไปวิ่งทดสอบนะ คันนี้นะ ทำแล้วรถวิ่งได้ดีเหมือนเดิมไหมเดินหน้าถอยหลังได้ปกติไหมนะครับใน EcoSport คันนี้นะครับ มาดูข้างในดูข้างใน ดูข้างในกันเลยนะครับ ถอยนะถอยนะ ถอยนะ ของเดิมเขาแจ้งมาถอยหลังไม่ไปนะครับ ติดโค้ด P700 มานะครับ นี่นะแก้ไขให้แล้วนะ แล้วก็วิ่งไปตรวจสอบที่ศูนย์บริการแห่งหนึ่งนะครับก็ สรุปว่าเป็นที่ก้ามปูด้วยนะคันนี้ เป็นปัญหานะ ก็ยกลงมานะฮะ ทำการแก้ไขให้นะเราประกอบให้ใหม่เลยนะ เกียร์นี่รื้อออกมาเป็นชิ้นๆเลยนะครับ ถ้าอะไรอุปกรณ์มาครบ ประกอบให้เสร็จแน่นอนนะคันนี้ตั้งแต่เมื่อวานเย็นแล้วครับทำเสร็จนะ วิ่งทดลองแล้วนะครับ โปรแกรมกล่องแล้วนะแต่ว่าเพื่อความชัวร์นะเราต้องมา test อีกรอบนึงนะครับทุกครั้งนะครับ บางครั้งขับไปนะ ไฟเด้งไฟโชว์ขึ้นมาเองก็ต้องนำมาแก้ไขนะว่า มันเป็นที่อะไรต่อเนื่องนะครับ คลิปที่เราทำออกไปไม่ได้พาดพิงถึงใครอะไรทั้งนั้นนะฮะก็คือว่าทำตามเนื้องานตามเนื้อผ้านะครับที่มันเป็นปัญหานะครับ ก็ถ้าพาดพิงอะไรถึงใครนะทำให้ เขาเรียกอะไรอ่ะไม่สบายใจกระทบกระเทือนนะก็ขอโทษ ไว้ณที่นี้ด้วยนะฮะ เราก็อยากให้งานทุกงานนะออก มาดีนะทำแล้วให้มันออกมาดีนะฮะ ไม่อยากมีปัญหากับใครๆทั้งนั้นนะที่เราทำออกมาแล้วก็1ให้ความรู้2หางานนะครับ FC นะ บางครั้ง ถูกแก้ไขไม่ถูกจุดนะก็เป็นปัญหานะครับ นะไม่อยากพูดเยอะ มัน <laughs> เป็นโลกออนไลน์นะ <laughs> นะโลกออนไลน์นะก็จะมีทั้งคุณและโทษนะอยู่ที่เราจะนำเสนอมันออกมานะ สำหรับเราก็ ทำเกี่ยวกับงานซ่อมรถนะไม่อยากจะไป บูลลี่อะไรกับใครทั้งนั้นนะคอมเมนต์อะไรที่รุนแรงเราก็ตอบได้แค่ตามนั้นนะฮะส่วนมากผมไม่ค่อยตอบรุนแรงกลับหรอกครับถ้าว่ามัน เราก็ไม่รู้ทำไปแล้วมันจะได้อะไรนะครับ นะ ทำงานเราดีกว่านี่นะใส่เกียร์นะ เกียร์เปลี่ยน smooth เลยนะ ไม่มีกระตุกกระตึกเลยนะ นี่นะ ชัดเจนนะครับชัดเจนนะครับ นะ วิ่งดีนะ smooth เลยนะครับ เกียร์เปลี่ยนนิ่มนะฮะ อีกคันหนึ่งนะครับ EcoSport เหมือนกันนะ Ford เวลาวิ่งทดสอบนะโอ้ต้องวิ่งอย่างน้อยต้องมีครึ่งชั่วโมงอะนะ สำหรับ FC ที่สอบถามมา เรื่องการ learning เกียร์ในรุ่นนี้นะออกไปวิ่งเลยนะถ้าเปลี่ยนเสร็จแล้วออกไปวิ่งเลยแต่ต้องวิ่งไกลๆนะ บางที 30-40 กิโลนะครึ่งชั่วโมงวิ่งไปเลยนะ มันเป็นการ learning เกียร์นะฮะ ในรุ่นนี้นะครับ พวกเจต้า โฟกัสนะฮะ มีอะไรอีกเจต้าตัวพันนะครับ นะก็ประมาณนี้แหละนะฮะเวลา learning วิ่งไกลๆยาวๆไปเลยนะครับ แต่สำคัญที่สุดต้องมีเครื่องมือนะต้องมีเครื่องมือวิเคราะห์งานนะ จะจบงานมากกว่าได้มากกว่านะครับ เดี๋ยวกับเคสนี้นะครับ ได้ความรู้ไม่มากก็น้อยนะก็อย่าลืมนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์ให้เรานะกดติดตามนะทางช่อง YouTube อู่แง้เจริญการช่างนะครับ และทางเพจ Facebook นะครับอู่แง้เจริญการช่างนะฮะ สำคัญที่สุดกระดิ่ง กดเพื่อเป็นการแจ้งเตือนนะครับ จาก สีขาวนะกระดิ่งให้กดให้กลายเป็นสีเทานะ สำคัญนะทำก็อยากได้ยอดวิวยอดชมนะครับประมาณนั้นนะให้กำลังใจเรานะครับตอนนี้กล่าวคำว่าสวัสดีครับผมจะจบงบไม่บานปลายที่แง้เจริญการช่างนะครับ
1, 2, 3, come on!
Come on, come on.